ไอ้ ฮัลโหลทุกคน คือจริงๆผมไม่รู้แม่งจะทำอะไรแล้วตอนนี้ผมก็เลยจะเล่น Forsaken แทนคือ เอาตรงๆนะผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรแล้วตอนเนี้ยถ้าจะอัดคลิปในคอมผมก็ยังไม่มีไมค์อ่ะมันก็จะกลายเป็นคลิปเงียบ ผมอยากจะแบบอัดโทโฮให้ดูเล่นโทโฮให้ดูแต่ ยังไงดีไม่มีไมค์แล้วมันจะขัดใจยังไงไม่รู้แต่ปกติคนอื่นเขาก็เล่นโทโฮแบบไม่เปิดไมค์นี่หว่า งั้นก็ช่างมันแต่ตอนนี้ผมว่างมากผมไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ผมก็เลยต้องมาเล่น Forsaken คือถ้าจะไปเล่นเกมอื่นผมก็ไม่รู้มันจะเล่นเกมไหนเลยเกมมันก็มีเยอะมากเลยไม่รู้จะเล่นอะไรถ้าจะเล่น Roblox ก็ไม่รู้มันจะอัด map อะไร มีแต่ map น่าเบื่อแม่ง คิดไม่ออกเอามาลงแบบนี้นี่แหละ โอเค ให้กูเดินสิวะ เพิ่มเสียงก่อน ในนี้ใครมีไมค์บ้าง โอเคดี มีไมค์นี่แหละยิ่งดีเลยเปิดไมค์ไล่ตะโกนใส่ ยังไงนะเนี่ยอันนี้ สมองไม่ค่อยแล่นด้วย ไม่ดิตรงนี้ไหม เนี่ยต้องงี้ไหม แก้ทีมันแก้นานมากเพราะงี้แหละแม่ง นี่เครื่องเดียวนะเนี่ยมันโอ้โหเล่นแม่งเกือบนาทีเลยหรือจะนาทีแล้วด้วยซ้ำ เครื่องเดียวนั่นแหละแม่ง อ้าวเรียบร้อยบักวิ่งไม่ได้ชิบหายแล้ว มันอยู่ไหนอย่ามานะเว้ย ว้ายวิ่งหนี67ล่างนี่อะไรเนี่ยแม่งเจเนเรชันนี้แม่งไปกันหมดแล้วแม่ง เบียว6761อยู่แม่งไอช่องเนี้ยมันเคยสนุกมันก็เป็นอะไรไม่รู้ไปละ เอาเป็นว่าช่างมันมันไม่เกี่ยวกับคลิปเราตอนนี้เรามาเล่นเกมเราไม่ได้มาวิจารณ์ใคร มันน่าเบื่อมากช่วงนี้คลิปก็ไม่รู้จะอัดอะไรก็เลยไม่ได้ลงอ่ะ คือไม่ได้ลงเลยคือแบบมันไม่รู้จริงๆว่าจะอัดอะไรจะเล่นอะไรแล้วแบบปล่อยท่องแบบท่องพอปล่อยช่องแบบทิ้งร้างไปเลยอะ อะไรมาเฟียโซ นี่แน่ ปื้ย มันอยู่ไหน เขาอยู่ที่ไหน เอ้ย วิ่งไม่ได้แม่ง บักส้นตีนอะไรไม่รู้แม่ง เล่นไม่ม่วนเลย บั๊กเยอะมาก ไม่เคยแก้สักทีแม่ง ลงแต่ skin ใหม่ ลงแต่ killer ใหม่แม่ง เดี๋ยวก็ nerf ตัวที่มันดีๆ แบบ nerf ตัวที่มันกากไปแล้ว เดี๋ยวก็ buff ตัวที่มันโหดกว่าเดิมอีก แม่ง บั๊กพวกนี้ไม่เคยแก้ nerf จะ buff อะไรแม่งก็ buff มั่ว nerf มั่วแม่ง ส้นตีนจัด ลองหนก่อนดีกว่า เสียงนี่คืออะไร เสียงเพียงครูคิดไอ skin ตัวใหม่เหรอ เหมือนจะใช่ ไม่ใช่นั่นมาเฟียไม่ใช่เหรอวะ โอ้ my god เดี๋ยวลองเปิดไมค์ถามเพื่อนดูกัน โอ้ย เปิดไมค์ไหมขี้เกียจโทร อะไรเนี่ย ไม่มันดูไม่รู้เรื่องเลยว่าเพื่อน
ดูไหมดูไหม ดูไหม
เออ
โอ้
ปิดไปก่อน ว้ายโนริ ปิ้งดูดีขึ้นนะเนี่ย โอเคเครื่องจริง โอ้ยมันจะหันจอขึ้นทำส้นตีนอะไรเนี่ย ขึ้นเนี่ย โนริ skin อะไรวะทำไมเพลงไม่คุ้นเลย เพลงไม่คุ้นแบบส้นตีนเลย มันคือ skin อะไรวะดูดิ ก็อาร์ตฟูนี่วะ ว้ายเพลงแม่งส้นตีนยังวะ โอ้ยเครื่องจริงแล้วสุดยอด นี่แน่ เดี๋ยวสักหน่อยผมก็จะไปเล่นโทโฮต่อเหมือนเดิมครับผมแบบอะไรวะทั้งวันผมนั่งเล่นแต่โทโฮรัดเวิร์ดไอ้ คลิปที่ผมลงไปนั่นแหละไอ้อะไรวะสอนวิธีการเล่นแบบละเอียด เดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่นะคลิปแบบสรุปพวกปุ่มที่ผมยังไม่ได้สอนว่ามันคืออะไรแล้ว ก็จะบอกได้ว่าตอนเริ่มเล่นใหม่ควรที่จะเอาตัวอะไรมาเล่นนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ ผมจะขอเล่น Roblox ก่อน ส่วนโทโฮนี่ผมก็ฟาร์มอยู่ซึ่งแบบ ที่จริงผมว่าผมจะอัดคลิปอยู่ในอีกเครื่องหนึ่งผมนะแต่อีกเครื่องหนึ่งมันพังไปแล้วอัดไม่ได้มั้ง เซ็งมากแล้วไม่อยากจะสร้างไอดีใหม่ด้วย โนรีอีกแล้วทำไมวะ สุมากาชาโทชิโร่บวกอาวุธปื้อ ตู้ปลอมไหมเนี่ย แต่ช่างมันปั่นไปได้ตังค์เหมือนกัน ตู้จริงด้วย ว่าอันนี้มันปลอม แก้กันเร็วจังวะไอ้เครื่องปั่นไฟเนี่ยมึงแก้กันเร็วต้นตีนเลยไหม ทำกันได้ง่าย Please I need this อะไรมึงเนี่ย จริงไหม ไม่จริงโอ้ ทีนี้กูต้องไปไหน ทีนี้กูต้องไปไหนเนี่ยไม่มีที่ไปแล้วแม่ง วิ่งไปเลย เดี๋ยวเข้ามากูจะรอมึงตรงนี้แหละ มาสิวะ เวลาแม่งโอ้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เฮ้ย ตัวจริงตัวจริงไอ้เหี้ยมัน โอ้ โอ้ย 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 จะมาผำ
Me lo detonaré rápido.
มาแล้ว โอ้ยโหลดเร็วๆหน่อย โอเค เฮ้ย เฮ้ยโทรมาทำไม แม่งโทรมาแบบโอ้โหดมาก
โทรมาแบบ call call call
โอ้ โอ้ยกูแหลกเดี๋ยว ว้ายกูแหลก อย่าทำอะไรลงไปปืนจะโทรมาหาฉันในเวลานี้
call call call
ไม่โดนเนี่ย ปาไปมั่วๆแล้วก็โดนเองหามึง
Call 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 ตึ๊ด
อยู่ดึงเลยนะเว้ย เอาไม่โดนอีกแล้วบักห่านี่
มึงเล่นตัวอะไรวะ
กูเล่นดีว่า
ดีว่าบุนได้
การโทรมาครั้งนี้ทำให้กูนั้นแหลกมากและฆ่าใครยังไม่ได้ตอนนี้ อ้ายยิง
ดี
ห้ามมัน อะไรมันเรียกดีว่าทำไมมันบอกดีว่า
ดีว่า
เฮ้ยมันโคตรแหลกเลย
นี่ฮ่าฮ่าฮ่า
อี
มึงไม่ได้เล่นในคอมเหรอวะ
อะ ไม่กูไม่รู้จะทำอะไรแล้วคือกูปล่อยช่องกูทิ้งร้างแล้วกูเลยจะมาหาคลิปอัดแล้วไปลง
ดีวะ call call call
ตอนนี้เบื่อมากไม่รู้จะทำอะไรถ้าจะเล่นโทโฮแม่งก็ไม่รู้จะทำอะไรในโทโฮเลยดิแม่งเล่น Roblox ก็ไม่รู้จะเล่นแบบไหนอีกแม่ง
เล่น Digital Disaster
มันรู้สึกว่าน่าเบื่อมากเลยแม่ง ชีวิตนี้ไม่มีอะไรทำแล้ว
เชื่อกูเล่นไดออฟพี
แม่งเพิ่งจะไปผ่านไอ้โคโลนอสมาแม่งโคตรง่าย
สภาพกูแบบไอ้เหี้ยตอนนี้กูอยากไปเติมวอลมากเลย
ไปเติมเลยเติมสงครามเนี่ย
เติมวอลเติมสงครามไม่น้อง
อ้าวเออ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 แล้วมันหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูหลุดวะ
รู้